สวัสดีครับ ปลาทับทิมทอด ตัวเดียวกินกันไม่หมด <laughs> เหลืออยู่ครึ่งตัวนะฝานเนื้อสองข้างแล้วก็แล่เป็นชิ้นเล็กเอามาทอด แค่นี้ก็กินไม่หมดเนาะ ก็เอามาทอดใหม่ซ้ำอีกทีให้กรอบๆนะแล้วก็ผัดพริกสามรสนะมีรสเปรี้ยวหวานเค็ม นะครับเดี๋ยวราดเลย นะซอย ใบมะกรูดโรยหน้านะใส่น้ำพริกซะหน่อย แล้วก็ทอดใบกะเพรากรอบๆนะครับเดี๋ยวผัดพริกก่อนครับ เนี่ยเสียง ภรรยาคนสวยเขาบอกว่าเอาเผ็ดเผ็ด <laughs> เดี๋ยวนี้ทำน้ำพริกนี่ ใช้พริกใหญ่ ล้วนๆไม่มีพริกขี้หนูปนก็เลยอ่อนเผ็ดนิดหนึ่งจะได้ปริมาณและก็สีสันที่แดงเข้มหน่อย เนี่ยนะเสร็จแล้วผัดราดเลย นะครับโรยด้วยใบมะกรูดซอย นะทอดใบกะเพราก่อน ติดหน้าบ้านมาได้ไหน นะครับแตกดีเหลือเกินจนออกดอกแล้วนะฮะแก่แล้วเดี๋ยวออกดอกมันก็ หมดอายุมันก็จะตาย นะครับ นี่โรยหน้าเลยครับสวยๆนะกินไปเป็นสมุนไพร นะโอเคครับแค่นี้แหละสวัสดีครับ